สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของพี่พอใจน้องรุ่งฟ้าน้องดวงใจนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ได้รับของฝากนะคะ จากคุณแม่ทองสุขนะคะ ได้รับของฝากจากคุณแม่ทองสุขค่ะ เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะคะแม่ค่ะว่าได้อะไรเนาะ แกะกันเลยนะคะ ได้อะไรเอ่ย ชุดนะคะ น่าจะเป็นชุดของน้องดวงใจน้องค่ะแม่ โอ้ยมือเจ็บค่ะ โอ้ได้ชุดสวย เย้ ชุดของน้องดวงใจค่ะแม่ชุดนี้ก็จะใหญ่นะคะคุณแม่ค่ะ เอ๊ นี่ค่ะ น้องดวงใจได้ชุดใหม่อีกแล้ว ได้ชุดสวยอีกแล้วนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ทองสุขค่ะ นี่นะคะ ชุดสวยอีกแล้วค่ะ มาสองชุดเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้ใส่เลยค่ะแม่แม่เดี๋ยวเย็นนี้ใส่เลยนะคะ ชุดของคุณแม่ทองสุขนะคะ ชุดของน้องดวงนะคะคุณแม่ ทองสุขตัดให้นะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ทองสุขค่ะขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ ก็ขอให้บุญบารมีช้างพระครูประกำช้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะปกปักรักษาคุณแม่นะคะ ขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองค่ะคิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภก้อนใหญ่ๆนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ทองสุขค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้ต้องให้น้องดวงใส่แล้วนะคะคุณแม่ค่ะอุ้ย สวยสีสวยสีสวย นี่นะคะ สวยทั้งนั้นเลย น้องดวงได้ใส่ชุดใหม่อีกแล้ว ดวงได้ใส่ชุดใหม่อีกแล้วลูกหนูได้ชุดใหม่อีกแล้วนะ โอ้สวยๆทั้งนั้นเลย นี่นะคะสวยๆทั้งนั้นเลยน้องดวงลูก เดี๋ยวเย็นนี้ต้องจัดใส่ให้นะคะคุณแม่ค่ะ รู้สึกว่าชุดสองชุดนี้จะใหญ่กว่าชุดก่อนเยอะนะคะ ต้องใส่ได้พอดีแน่เลย อ่ะ แม่มาแล้ว เสียงแม่ๆ มานะคะ ร้องรับกันเนาะค่ะแม่ๆ เดี๋ยวเย็นนี้จะใส่ให้ดูนะคะคุณแม่ขา กราบขอบพระคุณคุณแม่ทองสุขนะคะ ที่เมตตานะคะ กราบขอบพระคุณพ่อคุณแม่ซีทุกท่านนะคะ ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ กำลังใจค่ะ ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ